สวัสดีเจ้า วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ โครงการรัชชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยาของเฮา หลายคนอาจจะยังบ่ฮู้จักว่าตั้งอยู่ตังใด โครงการของเฮาตั้งอยู่ที่บ้านห้องห้าป่าสัก หมู่ 13 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาเจ้า ซึ่งอยู่ใกล้ศูนย์ราชการพะเยาเลยเจ้า แบบบ้านของเฮาจะเป็นแบบบ้านเน้นสไตล์มินิมอลมูจิเจ้า แล้วก็จะมีแบบบ้านทรงปั้นหยา สำหรับบ้านของเฮามีทั้งสองห้องนอนและสามห้องนอนเจ้า และก็จะมีบริการสินเชื่อฟรี หื้อคำปรึกษาต่างๆ ฟรี สามารถอินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามได้เลยเจ้า และตี้สำคัญโครงการของเฮาดูแลกั๋นยาวต่อเนื่องไปจ๋นเถิงก๋านรีไฟแนนซ์เมื่อครบ 3 ปี๋ จะหื้อกำแนะนำแล้วก็หื้อคำปรึกษาได้เลยเจ้า เพราะเฮาตั้งใจ๋แล้วก็ใส่ใจ๋ในทุกๆ รายละเอียดของกำว่าบ้านเจ้า แล้วก็ตั้งใจ๋จะส่งมอบบ้านคุณภาพหื้อทุกท่านเลยเจ้า สำหรับวันนี้โครงการรัชชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยา จะไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้า แล้วจะมีข่าวสารสาระดีๆ มาหื้อทุกท่านชมกั๋นแหม สวัสดีเจ้า